ลูกเขยมังกรบทที่ 679 มีดล้ำค่าหล่น มองดูการกระทำของลูกศิษย์ฉู่เหอ และปฏิกิริยาของทุกคนภายในใจของหวังอีเตาหัวเราะสายตาจ้องมองไปที่เย่หนานเทียน ความแค้นเรื่องแขนที่หักไปในตอนนั้น วันนี้เขาจะทวงมันกลับมาจากเฉินเฟิง เสี่ยวเฟิง ฉู่เหอแข็งแกร่งมากอีกทั้งรังสีสังหารที่แผ่ออกมาจากตัวของเขาร่วมกับสายตาของหวังอีเตาเมื่อครู่ เย่หนานเทียนทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เขารีบตะโกนร้องเรียกชื่อของเฉินเฟิง เขาอยากหยุดการต่อสู้ในครั้งนี้ เขาเองก็รู้ดีว่าการพูดออกไปตอนนี้ ต้องเสียหน้าอย่างแน่นอนแต่เมื่อเทียบกับชีวิตของเฉินเฟิงแล้ว ทุกอย่างไม่มีอะไรสำคัญสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเฉินเฟิงเป็นหัวจิ้งชั้นต้น ทว่าฉู่เหอบรรลุถึงหัวจิ้งชั้นกลางแล้ว เขาเป็นหัวจิ้งชั้นกลางที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ครึ่งหนึ่งบวกกับมีดมังกรในมือเฉินเฟิงมีโอกาสชนะน้อยมาก อีกทั้งตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มต่อสู้อย่างเป็นทางการ เป็นโอกาสหยุดที่ดีที่สุด ว้าวเป็นอะไรไปตอนนี้กลัวแล้วหรอเย่หนานเทียน แทบจะเวลาเดียวกันกับที่เย่หนานเทียนตะโกนชื่อของเฉินเฟิง หวังอีเตาพูดเสียงเย็นเยือก เย่หนานเทียน ต่อหน้าทุกคนนายอยากจะผิดสัญญาหรอ อย่าลืมสินี่เป็นการต่อสู้ของพวกเขาสองคน ทั้งนายและฉันห้ามเข้าไปยุ่งเกี่ยว ดวงตาของหวังอีเตามองไปรอบๆเหมือนคิดอะไรขึ้นมาได้แล้วพูดต่อ แต่ว่าเห็นแก่ที่เราเป็นเพื่อนกันมาหลายปี ฉันสามารถให้โอกาสนายหนึ่งครั้ง ไม่ฆ่าเฉินเฟิงแต่ว่าพวกนายศิษย์พี่และศิษย์น้องทั้งสองคน ต้องคุกเข่าหมอบกราบจากนั้นขอโทษการแข่งขันเอาเป็นเอาตายครั้งนี้ถือว่าจบลง ว่ายังไง แก หูของเย่หนานเทียนแดงก่ำภายในใจของเขาโมโหเป็นอย่างมาก หวังตีเอาคนนี้เลวร้ายเกินไปแล้ว ถ้าเฉินเฟิงทำแบบนั้นจริงๆเช่นนั้นวันข้างหน้าเวลาหวนคิดถึงฉู่เหอ หวังอีเตาอาจารย์และศิษย์ต้องใจไม่นิ่งสงบอย่างแน่นอนชีวิตบนเส้นทางศิลปะการต่อสู้ก็หยุดลง สิ่งสำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือการต่อสู้เอาเป็นเอาตายในครั้งนี้ดึงดูดสายตาผู้คนมากมายเมื่อเฉินเฟิงคุกเข่าขอโทษถ้าอย่างนั้นเขาที่อยู่ในวงการจอมยุทธของประเทศหวาไม่สามารถที่จะยืนหยัดขึ้นมาได้อีก ไม่เพียงแค่นี้เขาจะถูกคนอื่นทอดทิ้งกลัวตายยอมคุกเข่าให้ศัตรูเพื่อเอาชีวิตรอด ทั้งหมดนี้เย่หนานเทียนรับไม่ไหว ศิษย์พี่วางใจเถอะ ความคิดของหวังอีเตาเฉินเฟิงจะไม่รู้ได้ยังไงตอนนั้นที่เขารับคำเดิมพันนี้ก็ไม่คิดที่จะถอยหนี ถึงแม้ว่าสุดท้ายเขาต้องตายก็ตายอย่างไม่รู้สึกผิดอีกทั้งเฉินเฟิงเป็นคนธรรมดาหรอ มองดูแววตาที่ยังคงยึดมั่นและมั่นใจของเฉินเฟิง เย่หนานเทียนลังเลไปพักหนึ่งไม่ได้พูดอะไรอีกเขารู้จักศิษย์น้องของตนเป็นอย่างดี อีกทั้งเฉินเฟิงก็ไม่มีวันสู้กับการต่อสู้ที่ไม่มั่นใจ ในเมื่อเขาพูดแบบนี้แล้วแสดงว่าภายในใจต้องมีความมั่นใจ เมื่อคิดได้แบบนี้ความไม่สบายใจและกระวนกระวายใจของเย่หนานเทียนค่อยๆสงบนิ่งลง ในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นอู่จื่อโจวฟางเจิ้งจีอู่ฉางชางโปหรือว่ากวนหนานเทียนไม่มีใครมองไปในทิศทางที่ดีกับการต่อสู้ในครั้งนี้ ถึงแม้ก่อนหน้านี้เฉินเฟิงจะแสดงออกมาได้ดีเยี่ยม ความสามารถไม่ธรรมดาอีกทั้งยังได้รับการประเมินที่สูงจากอู่จื่อโจว แต่แม้จะเป็นแบบนี้พวกเขายังคงไม่เชื่อว่าเฉินเฟิงจะชนะ หรือจะพูดว่าโอกาสชนะมีต่ำมาก ย้อนมองไปที่ฉู่เหอซึ่งเป็นหัวจิ้งชั้นกลางที่แท้จริง ผู้แข็งแกร่งแบบนี้ไม่ว่าอยู่ที่ไหน แค่เตะหนึ่งครั้งโดยไม่ใส่ใจยังสามารถดึงดูดความสนใจได้เป็นอย่างมาก พวกเขาไม่รู้ว่าเฉินเฟิงมีความสามารถอะไรซ่อนเอาไว้ การสามารถประลองวรยุทธ์กับหัวจิ้งชั้นกลาง ภาพนี้ดูเหมือนจะคุ้นเคยเมื่อกี้ตอนที่เฉินเฟิงแสดงความสามารถออกมา ทุกคนก็คาดเดาฉู่เหอแบบนี้ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงจริงๆ มองดูแววตาของเฉินเฟิงฉู่เหออดไม่ได้ที่จะหัวเราะความรู้สึกแบบนี้เหมือนเด็กน้อยคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ตรงหน้าผู้ใหญ่ที่มีมีดล้ำค่า ตอนนั้นศิษย์พี่ของฉันทำให้อาจารย์ของนายต้องแขนหักไปข้างหนึ่ง วันนี้ฉันจะเอาชีวิตแก แววตาของเฉินเฟิงเย็นยะเยือกความโกรธของเขาแผ่ออกมาเต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ การต่อสู้ในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของเขา แต่ยังเป็นการเรียกคืนศักดิ์ศรีของเย่หนานเทียน ในเวลาเดียวกันก็จะได้เป็นที่หนึ่งขององค์การคัดเลือกศิลปะการต่อสู้ จากจุดนี้ก้าวผ่านไปยังการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลก มีแค่แบบนี้เท่านั้นถึงจะสามารถรวบรวมข้อมูลศัตรูของเย่หนานเทียน ดังนั้นการต่อสู้ในครั้งนี้ไม่ว่าจะพูดจากมุมไหนต้องชนะเท่านั้นห้ามแพ้ ฮ่าฮ่าไม่รู้ที่ตายแล้วรนหาที่ตาย ฉู่เหอหัวเราะในลำคอ ที่ฉันร่ำเรียนศิลปะการต่อสู้ ก็เพื่อแก้แค้นให้กับอาจารย์ทว่าคิดไม่ถึงเย่หนานเทียนจะถูกคนทำร้ายจนพิการ กลายเป็นคนไร้ประโยชน์เมื่อเป็นแบบนี้ความแค้นของเขาต้องให้นายมารับเอาไว้ นายอย่าโทษฉันถ้าจะโทษก็โทษที่นายไม่ควรเป็นศิษย์น้องของเย่หนานเทียน ไปตายซะ สิ้นเสียงของฉู่เหอเฉินเฟิงร้องตะโกนเสียงดังลมปราณของเขาขึ้นสูงท่าทางของเขาขึงขังพลังภายในรวมกันไว้ตรงใต้ฝ่าเท้าทำให้ความเร็วขึ้นสูงมากหายไปจากที่ที่ยืนอยู่ทันที ราวกับมังกรบ้าคลั่งพุ่งไปที่ฉู่เหอ เฉินเฟิงในตอนนี้ต้องการค่าไม่น้อยไปกว่าฉู่เหอ ตัวของเขาราวกับเป็นกระบี่แหลมคมที่ไม่สามารถต้านเอาไว้ได้ เฉินเฟิงปรากฏตัวออกมายกกำปั้นขึ้นพุ่งไปทางฉู่เหอ กำลังภายในผสานเข้ากับแขนทั้งสองข้าง ทำให้หมัดของเขารุนแรงมากง้างขึ้นทั้งซ้ายและขวาหมัดทั้งสองข้างละลายกลายเป็นเงา พุ่งไปยังฉู่เหอ ฝีเท้าเร็วดุจมังกร เฉินเฟิงไม่ได้ใช้ศิลปะการต่อสู้ที่คิดค้นขึ้นมาเอง แต่ใช้วิชาหมัดศิลปะการต่อสู้อื่น โจมตีฉู่เหอเขาเข้าไปใกล้ฉู่เหอหมัดของเขาราวกับพลังของฟ้าร้อง ส่งเสียงดังสนั่น รนหาที่ตาย ม่านตาของฉู่เหอหดเล็กเฉินเฟิงโจมตีเร็วมากฉู่เหอไม่ทันได้มีปฏิกิริยาตอบกลับรีบถอยหลัง เฉินเฟิงเห็นแบบนี้จึงรีบไล่โจมตีเขา ขาซ้ายเตะไปอย่างแรงพื้นดินโคลนแตกเป็นเสี่ยงๆจากนั้นฝ่ามือกลายเป็นกรงเล็บข่วนไปที่หน้าของฉู่เหอ มองดูเหมือนเฉินเฟิงจะบ้าคลั่งเป็นอย่างมาก โจมตีติดต่อกันทว่าภายในใจของเขากลับนิ่งสงบกระบวนท่าแรกไม่ได้ทำเป็นอย่างเร่งรีบ มือซ้ายของเฉินเฟิงโจมมือขวาปกป้องเอาไว้กล่าวได้ว่าสามารถโจมตีได้และถอยเพื่อปกป้องได้ขอเพียงแค่ตอนที่อยู่เหนือกว่าต้องรีบโจมตี ถ้าเป็นฝ่ายเสียเปรียบต้องรีบถอยเพื่อปกป้องวางแผนได้อย่างรัดกุม ถอยออกไป ฉู่เหอโมโหเมื่อกี้ตอนที่เขาลงมือก็ถูกเฉินเฟิงรั้งเอาไว้ เวลานี้ถูกเขาพัวพันเอาไว้ไม่สามารถใช้ความสามารถทั้งหมดออกมาได้ ตะโกนเสียงดังแล้วเตะออกไปเตรียมที่จะทิ้งระยะห่างระหว่างสองคน ฉู่เหอแข็งแกร่งกว่าเฉินเฟิงเล็กน้อย เขาจึงเตรียมที่จะสู้อย่างเต็มไปที่กับเฉินเฟิง ทว่าคิดไม่ถึงเฉินเฟิงจะไม่ทำตามกลอุบาย อีกทั้งยังขยับเข้ามาใกล้ฉู่เหอ ทำให้เขาไม่สามารถดึงมือออกมาได้ ฉู่เหอเตะออกไปหลายครั้งติดต่อกัน ทว่าเฉินเฟิงกลับหลบจากนั้นมือและขาจึงเตรียมที่จะจัดการเฉินเฟิง ในเวลานี้เองอยู่ๆเฉินเฟิงก็เปลี่ยนกระบวนท่า โจมตีด้านล่างท้องของฉู่เหอ เปลี่ยนจากหมัดเป็นเท้าเฉินเฟิงเปลี่ยนแปลงเร็วมากทำให้ในระยะเวลาสั้นๆฉู่เหอไม่สามารถโต้ตอบได้ ปั้ง เสียงดังขึ้นเฉินเฟิงเตะข้อมือของฉู่เหอเหตุเพราะรู้ตัวช้าเกินไปรวมถึงระยะห่างที่สั้นมากฉู่เหอหลบไม่ทันจึงทำได้เพียงใช้พลังภายในผสานไปที่แขนปกป้องตนเองให้ปลอดภัยมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้จะเป็นแบบนี้ข้อมือของเขาส่งเสียงด้วยความเจ็บปวด นิ้วมือฉีกขาดเลือดไหลออกมาสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือเพราะความเจ็บปวดที่มือเขาจึงคอลายมือมีดล้ำค่าในมือจึงหล่นลงมา สำหรับทหารปืนคือชีวิตที่สอง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 680 ใครกันแน่ที่เป็นคนไร้ประโยชน์